กรุงเทพแล้ว
อยากเป็นแบบนี้แหละ
เออ
เออก็เป็นแบบ ดื่ม แต่ก็ดื่มทางสายยางแล้วก็มีสายยางเขาก็จะกินประมาณสามสามครั้งจากนั้นเขาก็จะถอย แล้วพอตอนบ่ายๆเขาก็เขาก็ถอยอีก ครับว่ายังไง
อืม
โอ้โห
ให้พรหน
ไม่ได้ใช่ไหม
โกรธเลยนะเนี่ยโอ้
ู
เอากล้วยมากล้วยมา
ให้พรหนู
อ่าไหนอะกล้วยไหน
กล้วยมากล้วยมา
ไหนที่ไหนกล้วย
เดี๋ยวพี่ฟูไปเอา
ขอบคุณนะคะพ่อ
กล้วยมา
กล้วย
ขอบคุณนะคะ
เป็นเล่าไปเอาบ่
ไปไป
เล่าไปเอากล้วย
อืม
ก็เสร็จเรียบร้อย
ก็ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนสินค้า อะไรต่างๆวัตถุมงคลของพระพายเพราะเงินทั้งหมดเนี่ย ก็นำมาพัฒนา
ครับผม
ก็อย่างที่พี่วนาเห็นน่ะมาวันแรกกับวันนี้ต่างกันเยอะไหม
ครับ
ครับ ย้อนไปก่อนหน้านั้นก็มันก็ยิ่งต่างวันนี้อีก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆปรับ
อืม
ค่อยๆทำค่อยๆปรับ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นี่ก็ โอ้ยจุกพอสมควร
ฮะ
แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะทุกอย่างที่เราลงไปก็เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ครับผม
ครับมาที่นี่ไม่มีแม้กระทั่งที่หลบฝนหลบแดดหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
อืม ครับ
วันนี้ก็คือเรามีเต็นท์เรามีกองอำนวยการ บ้านระบบไฟฟ้าเราก็มีหมดทุกวันนี้
ครับผม โอเคงั้นพี่รักษาก่อนก็ได้ครับ
ได้ได้โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพักผ่อน
ครับผม
ขออธิษฐานอะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับผมคุณชื่ออะไรครับผม
ชื่อนกค่ะ
คุณนกใช่ไหมครับเคยติดตามช่องเรายัง
ไม่
ไม่เคยเลยใช่ไหมโอเค
ตามตามพี่เขามา
ติดตาม อ๋อติดตามช่องของ Channel ด้วยนะเพราะว่าเราจะเอาคลิปตรงนี้ไปลงด้วยตามดูตัวเองอธิษฐานว่าไง
ได้ ขอโชคขอลาภขอให้ได้ บูชาองค์ท่าน
โอมกันเนาะสาธุสาธุ
ด้วย ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมสาธุสาธุคุณนกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อทีมพี่นกมานะครับ
อ่าลูก
อ่าอย่าลืมติดตามช่องของ Channel ด้วยนะครับถ่ายลงขออนุญาตลงเลยนะครับโอ้โหรับกันแล้วรับกันเน้นๆเลย อย่าให้หายนะทำให้รักษาไว้ดีๆ
ผมไม่ได้ดูนะเส้นยาวสั้นหยิบเส้นไหนก็เส้นนั้นเนาะ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ถ้าคุณเช่าก็สองพันนะเส้นหนึ่ง
เออ
ใช่หนึ่งเก้าเก้าเก้าบาทเดียวคือสองพันนะ เรื่องจริง
แต่หนูได้ยาวเงี้ยหนูไปตัดได้ไหม
ไม่ได้ขนขนตัวห้ามตัดขนหางตัดได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม ห้ามตัดเลยใช่ไหมอ๋ออย่างนี้ก็
ได้เลยครับ
อย่างนี้ก็คืออย่างนี้ไปเลย
ขนตัวท่านเลย
คนตัวอาบน้ำวันนี้
คือของของท่านนี่คือแบบมีค่ามากไม่เคยเหลือคนในรื้อกองดินทรายหากันทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
อืม
ไม่ใครก็อยากได้
เดี๋ยวหนูต้องเอาอันนี้ไปเปรียบเทียบว่า
อ๋อ โอเคเดี๋ยวหนูไป
ว่าที่หนูได้ไปเนี่ย
ได้แล้วก็ไปไปขอถุงจากน้องเขาเลยขอถุงเล็กๆอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะสาธุ
ขออนุญาตลงไลน์นะครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมครับผมคุณนกครับทีมคุณนกมาแล้ว อืม
พอพี่ขอถุงเล็กๆใส่ถุงหน่อย
นนพอพริกไปเอาตังค์เร็ว นนพอพริกเร็ว
รูปรูปรูปเท่าไหร่นะ
สี่
เปิด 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 นี่เด้
เปิดได้แบงค์พันด้วย
เด้อ่ะอยู่นี่ไง ตาม
ได้แบงค์พันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมุดมุดสาธุก่อน
ไหนถุงไหนไหนขอถุงบ้าง แชมป์หาขนของเราแชมป์หาขน
ไม่ต้องมองผู้ชายวนๆอันนี้คือวันที่สี่เดือนสิบเอ็ดคือวันนี้เหรอ
ออกตัวเองไม่อันนี้อันดับสองแชมป์มันต้องเป็นน้องพีทไม่ใช่หรอเพิ่งเซ็นวันนี้
อ๋อ
น้องพีทอันดับ
แต่ว่ารูปไม่เหมือนกันเหรอ
แต่ที่ตั้งตั้งไว้อยู่ที่ว่าเป็นเทิร์นเทิร์นไว้ไงก็คือเป็นรูปเดียวกันค่ะ
อ๋อ พ่อ พ่อพายค่ะ หนูขอ เอาพ่อพาย ไปบูชาที่บ้านค่ะ
พ่อเอกพ่อเอก อืม อืมปากกระจายเลยใช่ไหม
โอ้ลุงคิดว่าเสียงไงเสียงไงชมพู่
อืมอืม
เออ ถ้างั้นลุงจะล้อเล่นทำไมว่าลุงไม่รู้จักตัวเอง
อืม
คิดว่าเสียงไอ้ชมพู่เมื่อกี้นี่
เอาก็หนูคิดว่าลุงเล่นกับหนู
อ่า
คิดว่าเสียงชมพู่ก็เลยบอกจ๋า
ได้จ้าได้จ้า อย่าลืมนะอย่าลืมติดตามช่องของ CHANNEL นะเราถ่ายลงลงช่องนะ
เออไม่เป็นไร แล้วอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อ
โอเค
อยู่กรุงเทพอันนี้เป็นพี่กับน้องกันแง่ๆสองคนนี้ เนี่ยทำไมหน้าเหมือนกันเลยเนี่ย
พี่นะ พี่พี่นะ
เออ
มามึงก็รับสิ หนึ่งสองสามโอเค
ครับเป็นเพื่อนกัน
พี่ช่องของพี่ช่องอะไรนะ
เออ เป็นเพื่อนกันช่องของ CHANNEL นะครับ
ของลุงนี่
เฮ้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์
พานไพ CHANNEL หรือว่านนนาวินอ๋อไม่เพิ่มเพิ่มมาดูดูดิลุงลุงนนท์จะได้ไหมเดี๋ยวดิ
อ้าวบางกล้องชูงวงชูงวงพระเอกชูงวงชูงวงนะชู
ขออีกรูปได้ไหมคะ
เอางั้นของั้น
ได้
ตั้งกล้องนี้ได้ไหม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าได้
อ่าเอาเอาทุกคนนะเอาทุกคนเออโชว์โชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปแชร์กันเอาสักกล้องหนึ่งแล้วไปแชร์กัน เวลาไทยไทยหันกล่องมาทั้งนี้
อ้าวพระเอกชูงวงอ้าวได้แล้ว ชูงวงพระเอก โอ้สวยครับโอเคชูแล้วชูไม่สูง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวแต่ถ้าถ่ายตกมันแล้วก็เดี๋ยวพอท่านอาบน้ำได้เข้าไป
ขอบคุณทุกคน
ติดลุงนนท์ไหมเนี่ย
สัมผัสได้ครับ
เด็ดเด็ดเด็ด
เอ๊ะ สอง มันแมนบ่บ่ไว้ใจกล้องบ่ติดติดจะไปยืนกัน เห็นไหม
นี่ได้ของดีจากพ่อไปแล้ว
ไหม
อ่ามาแล้ว
นะ
จ้องตาจ้องตา
อ้าว อ่าขอ
จ้องตาแล้วจะกลับ
มาแล้วเลยอ่ารู้แล้วรู้แล้วเตะโซ่แล้วรู้แล้วเนี่ยอ่าพ่อเอกก็ ลูกๆจะกลับบ้านแล้วนะพ่อเอกลูกๆจะกลับบ้านแล้ว อืม โอเค
ถ้าไม่ตกมันก็เอาไปเตะ
โอเคแล้วโอเค
แต่เมื่อเช้าให้อาบน้ำเมื่อเช้า
พี่เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่อาบวันนี้ใช่ไหมคะ
ได้สาม
ใช่ในรอบสองสามเดือน
มาไหมคะเรามาทันเราได้อ่ะ
โอ้เขาได้ขนกันแต่พืชเลยก็ได้แล้วเนี่ยได้เลย
เลยได้ผลเลยอ๋อเลยขนเลยเยอะใช่ไหม
นั่นแหละ นั่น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 แหละปกติหายากมาก
ปกติไม่มีแล้ว
ปกติผมก็ไปเขี่ยกับลุงนนท์ที่กองทราย
คร
อืมั
บ
พ่อหล่อมากเลยนี่
ดูตาเขาน่ารักไหมพ่อเอกจะว่ายังไงครับ
อ่า เห็นไหมสาวเขาบอกว่าหล่อแล้วทำไงทำไงทำไงสาวเขาบอกว่าห่ล่อแล้วทำไงิอ๋อ
อันแน่ อันแน เข นเขิน
นี่นี่นี่เห็นไหมถ้าบอกว่าหล่อเนี่ยโอเคโอเคเลย
เขินเขินเขิน อ่ะส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยเร็วสวัสดีครับเร็ว
สูงสูง โอเคเห็นไหมพอใจไหมพอใจไหมทีนี้นะโอ้โหสุดยอดมากเลยคนลุกเลยเว้ย
ถ้าอย่างนั้นผ่าน
คนลุกเลยนี่เนี่ยเธอจะเป็นตั้ง
คร
เธอจะเป็นัดังเธอตั้งใจเธอจะเป็นดังดังตั้งเธอตั้งใจเลยคุณนกเอ๋ย
บ
อืมจะเป็นตั้งใจ
สำหรับพวกเรา
เดี๋ยวไปใส่ถุง
โอเคติดตามช่องของ CHANNEL ด้วยนะ
ได้จ้ะ
แหบแล้ว
เสียงเป็นแบบนี้เลย
เออ
ดื่ม แต่ก็ดื่มทางสายยางแล้วก็มีสายยางเขาก็จะกินประมาณสามสามครั้งจากนั้นเขาก็จะถอย แล้วพอตอนบ่ายๆเขาก็เขาก็ถอยอีก ครับว่ายังไง
อืม
โอ้โห
ไม่ให้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ให้พรหน
ไม่ได้ใช่ไหม
โกรธเลยู
โอ้
อ่ากล้วยมากล้วยมา
ให้พรหนู
ไหนอะกล้วยไหน
กล้วยมากล้วยมา
ไหนที่ไหนกล้วย
เดี๋ยวพี่ฟูไปเอา
ขอบคุณนะคะพ่อ
มามา
กล้วย
ขอบคุณนะคะ
แม่นเราไปเอาบ่
ไปไป
เราไปเอากล้วย
อืม